สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาตำเปลือกแตงโมนะคะ เมื่อเราซื้อแตงโมมาทานเนื้อแดงมันแล้ว เปลือกเราไม่ต้องทิ้ง เปลือกมีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวเราตำก่อนนะคะ เราจะใส่พริกแห้งลงไป ตำเปลือกแตงโมนี้เราต้องใส่ของฝาดลงไปด้วยนะคะ เราอาจจะเอาฝรั่งลูกเล็กๆ ที่มันยัง อ่อนๆอยู่ มันจะเป็นความฝาดนะคะ เราตำตำพริกเสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่ฝรั่งลูกเล็กๆลงไป จะใส่มากใส่น้อยเราก็ดูว่าเปลือกแตงโมที่เราจะตำนั้นมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้เราตำพริกแล้วก็ตำเปลือกเอ่อตำฝรั่งลงไป แล้วก็ใส่หัวหอมบ้าง เพื่อช่วยปรุงรส ใส่กระเทียมค่ะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะใส่ เปลือกแตงโมค่ะ ใส่เปลือกแตงโม เปลือกแตงโมนี้เราจะ ได้แตงโมมาเราก็ล้างแตงโมให้สะอาดก่อน แล้วก็จะมาผ่า เสร็จแล้วเราก็ เอาเนื้อแดงมันออก ใส่จานไว้ กินเนื้อแดง เสร็จแล้วส่วนที่ เป็นเปลือกที่มันมีสีขาวติด จะเป็นส่วนที่เป็นประโยชน์มากนะคะ เราจะเอาส่วนที่เป็นสีขาวแล้วก็ติดเนื้อแดงบ้าง ทีนี้การที่เราจะตำ เราก็จะต้อง ทำให้เป็นเส้นๆ อาจจะเอา อ่าที่ขูดมะละกอ มาขูดหรือจะใช้ตอก มาขูดหรือจะช้อนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของเรานะคะ เอามาตำ อันนี้เราจะตำแล้วนะคะ เราใส่ ตำพริกตำอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ใส่เปลือกแตงโมลงไป เสร็จแล้ว เราก็จะปรุง แค่น้ำปลานะคะ ปรุงแค่น้ำปลาเท่านั้นเอง จะไม่ใส่อย่างอื่นอีก เพราะเราไม่กินชูรสอยู่แล้ว สมัยเป็นเด็กนี่ ยิ่งขูดขูดขูดใส่ถ้วย แล้วก็เอาน้ำปลาลงใส่ เอาพริกป่นลงใส่ ก็อร่อยนะคะ เปลือกแตงโมนี้มีประโยชน์มากมายค่ะ เป็นต้นว่า เปลือกแตงโมนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย ช่วย เพิ่มพลังให้เราช่วยเผาผลาญและช่วยย่อยอาหาร ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยขับปัสสาวะค่ะ ช่วยให้ระบบขับปัสสาวะ ระบบปัสสาวะทำงานดีขึ้น ช่วยต้านทาน ต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้นะคะ หามาทานนะคะ มีประโยชน์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็แตงโมก็ เราก็ต้องดูว่าเขาฉีดยาหรือไม่ฉีดนะคะ แต่ก่อนนี้ตำกินได้สบายสบายเลย นอกจากจะตำแล้วเราก็ทำอย่างอื่นได้อีกด้วย จะเอาไปดองน้ำปลา ดองเอามาปิ้งย่างไฟกินก็อร่อยนะ ยายเคยกินสมัยเป็นเด็ก แม่เคยพาทำ อันนี้ก็แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว เสิร์ฟได้เลย อันนี้เราไม่ปรุงรสนะคะ ปลาร้าเราก็ไม่ใส่ ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียว คิดถึงสมัยเป็นเด็ก ชิมก่อนค่ะอืมเผ็ดเผ็ดก็เติมน้ำปลาอีกนะคะแค่นี้ค่ะ กินกับข้าวก็ได้นะคะ ตักไปเสิร์ฟได้เลย โอ้ย เผ็ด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  แค่พริกสามเม็ดเท่านั้นเอง เราจะทำเป็นชิ้น ขูดด้วยช้อนก็ได้ แล้วแต่เรา อันนี้เอาที่ขูดมะละกอขูด นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ อร่อยนะคะ